สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Hello Natta นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการ Set up Bullet Journal สำหรับเดือนมีนาคมกันนะคะ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่พิเศษก็คือเป็นเดือนเกิดของนัทนั่นเองนะคะ ในส่วนของการเซ็ตอัพในเดือนนี้นะคะ เราก็จะทำการเซ็ตอัพด้วยสีน้ำค่ะ ซึ่งทางเราเองก็ได้ห่างหายไปนานนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่จะใช้สีน้ำใน bullet journal เล่มนี้นะคะ ซึ่งเล่มนี้ก็เป็นกระดาษของยี่ห้อ Leuchtturm นะคะ ซึ่งเป็นกระดาษ100เท่าไหร่นะ120 กรัมนะคะ ก็คือจะหนากว่าตัวรุ่นปกติของเขานะคะ การที่แบบเราใช้สีน้ำเป็นครั้งแรกเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้นานก็ทำให้แบบ control น้ำแล้วก็ control สีไม่ค่อยได้นะคะ แรกๆก็แบบมึนๆนิดนึงว่าแบบอุ๊ยมันเราลงน้ำเยอะไปหรือว่าน้อยไปนะคะ น่าจะไปลองใส่กระดาษก่อนอะไรเงี้ย แต่ว่าทีนี้แบบพอทำไปทำมาแก้ไปแก้มาก็เริ่มเข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็ปรับปริมาณของน้ำได้ ส่วนตัวนะคะคิดว่ากระดาษอันนี้เนี่ยค่อนข้างทนสีน้ำได้โอเคเลยทีเดียวนะคะ คือมันจะไม่ทะลุไปอีกด้านหนึ่ง กระดาษอาจจะแบบงอๆบ้างนะคะ ตอนที่ลงน้ำเยอะเกินไป แต่ว่าพอมันแห้งเนี่ยเขาก็จะกลับคืนรูปเหมือนเดิมนะคะ แต่ความย่นมันก็ต้องมีแหละ เพราะว่าเราลงในสีน้ำเนาะ ก็ถ้าคนที่ไม่อยากให้สมุด journal ย่นบูบี้นะคะ ก็สามารถวาดในกระดาษ ที่เป็นกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นกระดาษแบบนี้หรือว่าเป็นกระดาษสีน้ำโดยเฉพาะเลย แล้วก็มาติดลงไปนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของนัทก็คือปีนี้เนี่ย แพลนเนอร์มันค่อนข้างบวมแล้วนิดนึงนะคะ ก็เลยระบายสีน้ำลงไปเลยดีกว่า ค่ะ แล้วก็สำหรับการเซ็ตอัพในเดือนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ต่างไปก็คือเราจะเซ็ตอัพแบบ Minimal มากๆนะคะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาที่เกริ่นให้เพื่อนๆฟังไปว่าเรารู้สึกว่าค่อนข้างเศร้าๆนิดนึงอะไรเงี้ย ก็พยายามให้เวลากับตัวเอง แล้วก็เขียน journal เขียนเปล่าๆนะ เขียนแบบไม่มี pattern เขียนไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาหนังสือ bullet journal ที่มีอยู่แล้วนะคะ มาอ่านอีกรอบหนึ่ง ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบบางครั้งเนี่ยเรากดดันตัวเองมากเกินไปที่จะต้องทำให้ journal มันสวยๆ แล้วก็แบบต้อง plan ยังไงให้มันไม่เหมือนเดือนที่แล้ว หรือว่าต้องให้สวยกว่าเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเครียด แล้วก็บางครั้ง journal ที่มันสวยจนเกินไป มันทำให้เราไม่รู้สึกแบบอยากจะเขียนลงไปนะคะ เดือนนี้ก็เลยคิดว่าจะทำสำหรับการ planning จริงๆ ก็คือเป็น basic เลย หน้าซ้ายเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกนะคะ แล้วก็จะเป็นปฏิทินไปในตัวเลย แล้วก็ส่วนหน้าขวาก็จะเป็น monthly log ที่จะเอาไว้จดสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีเวลาเนี่ยก็กลับไปดูวิดีโออธิบาย bullet journal ของนัทได้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ข้างบน แต่คิดว่าเดือนนี้เนี่ยจะเป็นเดือนที่เราจะกลับมายุ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะกลับมาทำนู่นทำนี่เยอะๆอีกทีนึงนะคะ ก็คิดว่าการเซตอัพแบบนี้เนี่ยจะมีประโยชน์ในการใช้สอยในเดือนนี้มากขึ้นนะคะ นี่ก็คือแบบข้อดีของการทำ bullet journal นะคะ ที่นัทชอบก็คือในแต่ละเดือนเนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนการเซ็ตอัพของเราเนี่ยให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ในช่วงนั้น แล้วก็เข้ากับอารมณ์เข้ากับการเป็นไปต่างๆในชีวิตของเราในช่วงนั้นๆได้เลยนะคะ เหมือนว่าเราไม่ต้องไปยึดติดกับการที่แบบอยู่กับ planner ที่มันเป็นบล็อกเหมือนเดิมๆทุกๆเดือนนะคะ ก็คิดว่าอันนี้แหละเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเรายังทำ bullet journal อยู่นะคะ ทั้งที่มันผ่านมาก็แบบนานแล้วหลายปีแล้วอะไรเงี้ยคือคนเรามันก็ต้องมีช่วงขยันบ้างขี้เกียจบ้างนะคะ แล้วก็ช่วงที่เราแบบยุ่งไม่ยุ่งบ้างก็ปรับการใช้งานให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้เลยนะคะ ในส่วนปฏิทินจิ๋วของเรานะคะ เราก็จะใช้เป็นปากกา Tombow Dual Brush Pen นะคะ ในการสร้างตาราง ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยมีขนาดแค่ 3x3 นะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตกแต่งเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้ตารางที่ทำเล็กเนี่ย เพราะว่าเราจะเอาหน้าขวามือนะคะทำเป็น monthly log ซึ่งจะเอาไว้ขยายความของการแพลนต่างๆในแต่ละวันนะคะ จริงๆแล้วแบบการทำแบบนี้ทำให้เรามีพื้นที่ในการเขียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านล่างเราก็จะเป็นเว้นที่เอาไว้สร้างโกของเรานะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมาขอทำการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คือตอนแรกกะว่าจะไม่ตัดเส้นนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนใจมาใช้ปากกาตัว Pilot Juice นะคะ ในการตัดเส้น ซึ่งตัวนี้มันเป็นเจลเพนนะคะ ที่เขียนได้ลื่นมาก แต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือมันทำแบบน้ำหมึกเนี่ยเขาแห้งช้านิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนใน journal แบบเขียนเร็วๆ มันจะทำให้แบบเปื้อนมือ แล้วก็สมุดมันก็จะเปื้อนนิดๆนะคะ แต่ว่าเอามาตัดเส้นเนี่ยค่อนข้างแบบใช้ได้ราบรื่นเลย เพราะว่าหัวเขาไม่เล็กจนเกินไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะใช้ปากกา Tombow Dual Brush Pen นะคะ ในการเติมเป็นเงาที่ตัวหนังสือ แล้วก็เป็นเงาที่กล่องปฏิทินเพิ่มนิดนึงนะคะ อันนี้ในส่วนของในตัวปฏิทินนะคะ เราก็ไปได้เครื่องเขียนใหม่มานะคะ ซึ่งเป็นตัวปั๊มของเบลลี่นะคะ เป็นยูทูบเบอร์อีกคนที่เราชอบดูนะคะ คือเป็นโรคแบบว่าพอยูทูบเบอร์ทำของขายเนี่ยจะชอบซื้อ แล้วก็เผอิญทีนี้เขาทำเป็นแบบเครื่องเขียนขายพอดีนะคะ จริงๆเขาทำ planner มาขายด้วยแหละ อยากได้มาก แต่ว่าราคาแรงไปนิดนึงก็เลยซื้อแค่ตัวปั๊มมันลองใช้ดูก่อนนะคะ อันนี้แบบตัวปั๊มเป็นตัวหนังสือแบบขนาดจิ๋วนะคะ ก็เอามาใช้ในตารางปฏิทินได้พอดี แต่ว่าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบตัวหนังสือของเขามันเล็กไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านขวามือนะคะ เราก็จะทำการ setup เป็น monthly log นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการขยายความแล้วก็จดโน้ตต่างๆของหน้าด้านซ้ายมือนะคะ ส่วนวิธีการทำ monthly log เนี่ย ถ้าใครที่ยังงงก็สามารถเปิดย้อนกลับไปดูวิดีโอสอนทำ bullet journal ได้นะคะ แต่หลักๆก็คือแถวในแต่ละแถวเนี่ยก็คือจะเป็นวันต่างๆในเดือนนี้นะคะ ซึ่งมี 31 วัน แล้วก็เวลามีเหตุการณ์อะไรที่เราจะต้องทำในวันนั้นเนี่ย เราก็จะเอามาจดในหน้า monthly log นี้นะคะ อย่างเช่นวันที่ 3 เราจะไปทำฟัน แล้วก็จดลงไปนะคะ แล้วก็ทีนี้เวลาเราย้อนกลับมาดูเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นแบบภาพรวมของทั้งเดือนเลย ก็คือแทนที่ว่าเราจะทำเป็นปฏิทินสี่เหลี่ยมเหมือนทั่วๆไป เราก็ทำเป็นแนวตั้งซะนะคะ จะได้มีพื้นที่ในการเขียนมากขึ้น การตกแต่งหน้านี้ก็ Minimal มากๆนะคะ วาดเป็นน้องเห็ดแล้วก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะทำเป็นหน้า task แล้วก็จะเป็นหน้า brain dump นะคะ ซึ่งอันนี้แบบทำแบบง่ายๆเลยก็คือใช้แปรงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เอาสีเหลืองอ่อนเนี่ยมาทำเป็น background นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับกระดาษของ bullet journal เล่มนี้นะคะ ก็จะขอแบบบอกนิดนึงก็คือเนื้อกระดาษของเขาเนี่ยมันค่อนข้างหนานะคะ 120 กรัม ซึ่งเป็นเนื้อกระดาษใหม่ที่ตัว Leuchtturm เขาทำขึ้นมาในปีนี้นะคะ ก็รู้สึกว่ามันทนสีน้ำได้ค่อนข้างโอเคนะ คือมันไม่ได้ซึมมาก แต่ว่าจะใช้เวลาในการแบบรอแป๊บหนึ่งให้แห้ง แล้วก็กระดาษมันอาจจะแบบโค้งๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มาก แล้วก็ไม่ทำให้ journal ของเราดูน่าเกลียดจนเกินไปนะคะ อันนี้ตอนระบายสีไม่ได้รองกระดาษไว้นะคะ ก็เลยเปื้อนไปหน้าก่อนหน้านี้นิดนึง ก็เลยย้อนกลับมาเติมสีเพิ่มนะคะ แล้วก็ตรงตัว habit tracker ของเดือนนี้นะคะ เราก็จะทำเป็น habit tracker แบบง่ายๆสุดๆเลย ก็คือเราก็จะเขียนเป็นอยู่ในหน้า monthly log เนี่ยแหละ อย่างเช่นในตัว Y ก็คือโยคะนะคะ J ก็ journal V ก็คือกินวิตามิน แล้วก็ตัว R ก็คือการอ่านหนังสือนะคะ เวลาเรา track เนี่ย เราก็จะ track ลงตรงนี้เลย ก็ทำให้เราดูง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้มันไม่เป็นภาระจนเกินไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยสำหรับหน้า tracking แล้วก็ monthly log ของเราค่ะ ค่ะ แล้วก็ย้อนกลับมาที่หน้าตัว task แล้วก็หน้า brain dump ของเรานะคะ อันนี้ก็จะใช้สีน้ำเนี่ยเป็นหัวข้อนะคะ ซึ่งแบบการลงสีน้ำเนี่ยมันมีเราชอบอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเติมน้ำเยอะกับเติมน้ำน้อยเนี่ย มันจะออกมาดูหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ คือทางซ้ายแบบเพื่อนๆจะเห็นว่าสีมันเข้ม เพราะว่าเราเติมน้ำน้อย แล้วก็ทางขวามือเนี่ยเติมน้ำเยอะไปนิดนึง ก็เลยทำให้สีอ่อน แต่ว่ามันทำให้เราเหมือนแบบได้ปากกาหลายๆสีมาในแท่งเดียวกันนะคะ ก็สนุกดี แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราก็จะใช้สีแดงสีเหลืองต่างๆ มาวาดเป็นเห็ดนะคะ เพิ่มเติม คราวนี้ก็จะมาพูดถึงหน้า task นิดนึงนะคะ คือเราไม่ได้แบบอธิบายอันนี้มานานจนจริงๆตัวเองก็ลืมไปละ แต่ว่าทีนี้อย่างที่เกริ่นไปว่าได้เราเอาหนังสือ bullet journal มาอ่านอีกรอบนะคะ ก็ทำให้นึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วการที่เราจะตั้งแบบสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละเดือนอะเราก็ต้องแบบย้อนกลับไปดูของเดือนที่แล้วก่อนด้วยว่าเราทำอะไรเสร็จไปแล้วไม่เสร็จบ้างนะคะ สิ่งที่เราทำไม่เสร็จในเดือนที่แล้วเนี่ย เราก็โยกมาเขียนไว้ในนี้ก็คือเอาไว้ทำต่อในเดือนนี้ แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือเวลาที่เราแพลนในแต่ละวีคหรือว่าแต่ละวันเนี่ย เวลามีสิ่งที่ต้องทำต่างๆงอกขึ้นมานะคะ เราก็ย้อนกลับมาจดที่ในหน้าเนี่ย มันจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น แล้วก็สามารถเอามา keep track ได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างแบบเราก็ว่าทำไมรู้สึกแบบทำอะไรไม่เสร็จสักอย่าง แล้วก็รู้สึก burn out นะคะ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เช็คไงว่าแบบในแต่ละเดือนที่ผ่านๆมา เราทำอะไรเสร็จไปแล้วบ้าง แล้วเราก็เลยรู้สึกแบบเหมือนไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ คิดว่าหน้านี้เนี่ยกลับมาย้อนทำแบบนี้ก็อาจจะทำให้การ planning ของเราดีขึ้นในเดือนนี้แล้วก็เดือนต่อๆไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังงงอยู่ก็สามารถกลับไปดูวิดีโอที่นัดสอนทำ bullet journal ได้นะคะ อันนี้แบบอธิบายคร่าวๆเนาะ ค่ะกลับมาถึงการตกแต่งกันต่อนะคะ ก็กลับมาตัดเส้นด้วยปากกาไมครอนหัว 005 นะคะ ซึ่งเป็นหัวที่เล็กมากๆ แล้วก็ทำให้รูปภาพของเรามันไม่ดูแบบเข้มจนเกินไปนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำการเติมดอกไม้เพิ่มเติมข้างบนนิดนึงนะคะ ด้วยปากกา Acryo Pen นะคะ ซึ่งตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นปากกาสีน้ำตาลนะคะ ก็เลยแบบเอามาวาดซะเลย แต่ว่าทีนี้แบบออกมากลายเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ แต่ว่าดูในกล้องมันก็แบบค่อนข้างดูกลมกลืนไปกับธีมก็เลยดูโอเคนะคะ ถึงว่าดอกไม้มันจะไม่ค่อยเข้ากับธีมก็ตาม แต่ว่ารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วออกมามันก็ดูลงตัวนะคะ ค่ะถัดมานะคะ ก็มาถึงหน้า weekly ของเรานะคะ เดือนนี้แบบเซตอัพเร็วมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่แบบช่วงไหนยุ่งๆ หรือว่าไม่ค่อยมีเวลามากนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นแบบการเซตอัพที่แท้จริงของ bullet journal นะคะ คือแบบเรียบง่าย รวดเร็ว แล้วก็ไม่ใช้เวลามากนะคะ แต่ของเรามี twist ก็คือมีการแบบระบายสีน้ำด้วย ก็สนุกมากๆนะคะ ได้เซตอัพแล้วก็ได้วาดรูปไปในตัวนะคะ แล้วก็ layout นี้ก็คือแบบมันเป็น layout ที่แบบจริงๆไม่ต้องวาดรูปเลยก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่แบบหนูวาดรูปไม่เป็นจะทำยังไงดีนะคะ ก็ไม่ต้องวาดเลย อาจจะใช้เป็นแบบปากกาล้วนๆนะคะ เขียนเป็นแบบตามหัวข้อที่นัดเขียนก็คือเป็น monthly log เป็น goal แล้วก็มี เป็นแบบอะไรต่างๆไปนะคะ โดยที่ไม่ต้องวาดรูป หรือว่าถ้าใครอยากจะตกแต่งด้วยสติกเกอร์ก็แบบทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็ทำการ planning ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยต่างๆนะคะ ในการทำ bullet journal ก็ดี หรือว่าของต่างๆที่นัดใช้ในวิดีโอก็ดีนะคะ ก็เขียนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ยังไม่ได้ subscribe ในช่องของนัทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไป สำหรับวันนี้นะคะ ก็มาไวไปไวมาก แล้วเรามาพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ